สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็นนท์นะครับ พอดีมีเพื่อนเขาถามว่า อยากซื้อกระเป๋า จะหาซื้อได้ที่ไหน ไอ้ผมก็เคยทำไว้แล้ว แต่ผมไปทำไว้ในคลิปไหนผมจำไม่ได้ ลืม ก็เลยมาทำแยกเป็นตัว เรียกว่า อาจจะตั้งชื่อว่า วิธีหากระเป๋ามาครับ เอาละเข้าเรื่องนะครับ เข้าเรื่อง กระเป๋าในเกมนี้นะครับ เกมนี้ไม่มีคลังนะครับ ไม่มีคลัง เพราะฉะนั้น ช่องทางเดียวที่จะบรรทุก บรรทุกของให้มากขึ้นได้เนี่ย ก็คือเพื่อนต้องมีกระเป๋านะครับ กระเป๋า กระเป๋าในเกมนี้ก็มีตั้งแต่ เท่าที่รู้ก็คือ สาม ช่อง สี่ ช่อง ห้า ช่องนะครับ หก ช่อง แต่ที่นิยมก็คือ เจ็ด ช่องนะครับ นิยม แล้วก็ แปด ช่องนี่กับ เก้า ช่อง สูงสุดคือ เก้า ช่อง ส่วน แปด เก้า ช่องเนี่ยก็ตามแล้วแต่นะฮะ เพราะว่าราคามันก็จะกระโดดขึ้นไปนะครับ เจ็ด ช่องเนี่ยเป็นของที่นิยมนะ กลางๆ คราวนี้มาดู การได้มาซึ่งกระเป๋า ขั้นแรกก็คือซื้อนะครับ ซื้อจาก เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ มี สาม ช่องนะครับ ราคา ห้าร้อย อันนี้ สี่ ช่องราคา สองพัน นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำ อยากให้สะสมตังค์นะครับ เพื่อจะไปเอากระเป๋า เจ็ด ช่องมากกว่า ทางเลือกที่สองสำหรับการได้กระเป๋าโดยไม่ต้องซื้อก็คือสุ่มจาก quest นะครับ เพราะก็มี quest ได้กระเป๋านะ จากการเอาหนังหมูเมื่อกี้ไปตีมา เพื่อเอามาแลกให้ดูนะครับ หนังหมูนี่ ห้าชิ้น สุ่มมีโอกาสที่จะได้กระเป๋าสี่ช่องนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ว่านี่มี ยี่สิบ ชิ้นแลกได้ เอ่อ สี่รอบ อ้าว กระตุก ที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าจะได้โอกาสออกกระเป๋าไหม เปิดเพลงคลอสักหน่อยนะ เดี๋ยวเสียงจะโล่งเตียนกันไปนะครับ อ่ะ มาต่อกันนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ในข้อแรกเนี่ยเขาจะให้เอาหนังหมูธรรมดานะได้จากหมูหน้าเมืองนะครับ มาตี ห้าชิ้นมาแลกเพื่อจะสุ่มหนึ่งคือเป็นหนังหมูขั้นสอง กับสองเป็นกระเป๋า ส่วนใหญ่จะได้เป็นหนังหมูนะ เดี๋ยวผมจะแลกห้า สี่รอบนะครับ ดูซิว่าจะได้ ไหม จะได้ทีเดียวนะครับ มาดูซิมี ไม่มีกระเป๋านะฮะ แสดงว่าโอกาสออกกระเป๋าก็ยากหน่อยนะครับ นี่ครับเป็นหนังหมูขั้นสูงนะครับ หนังหมูขั้นสูงเนี่ยเอาไปทำเป็นเอ่อเอามาแลกเป็นหนึ่ง หนังขั้นต่อไปกับเป็น นี่นะครับข้อสองนี่นะต้องใช้ห้าชิ้นนะครับสุ่ม ได้ถุงมือกับถุงเท้าแล้วก็สุ่มข้ามขั้นเป็นหนังหมูอีกขั้นหนึ่งนะครับเขาเรียกหนังตากแห้งนะฮะแต่ผมเรียกหนังหมูเพราะมันตอบจากหมูนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในช่องทางได้กระเป๋าแต่ว่าเป็นการสุ่มนะสุ่ม ซึ่งโอกาสได้ก็ไม่ง่ายนะครับอีกช่องทางหนึ่งคือเติมเงินนะครับเติมเงิน เมื่อเพื่อนเติมเงินแล้วก็กดเข้ามาที่อันนี้นะครับเขาจะมีกระเป๋าเจ็ดช่องให้ ใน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  มันชื่อว่าอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามีนี่บิ๊กนี่บักเนี่ยเออ นี่นะครับหนึ่ง M U S H R O O M B A G นะครับเนี่ยนะครับ ผมอ่านไม่ออกนะผมก็ไล่ไปตัวหนังสือเนี่ยนะ หนึ่งชิ้นนะครับนี่ก็คือกระเป๋านะฮะกระเป๋า นี่นะครับคือกระเป๋าแบบนี้นะ ราคาเท่าไหร่ ราคาสามร้อยนะครับสามร้อย สามร้อยนี่ก็ประมาณเกือบร้อยนะเกือบร้อยบาทนะ ช่องทางที่แนะนำก็คือสะสมตังค์แล้วมาซื้อในตลาดฝากขาย ตลาดฝากขายคือ อ่าตัว เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่บนโต๊ะนะครับทางด้าน ทางนี้ก็เป็นหนึ่งในตลาดฝากขายแต่ว่าตัวนี้คนไม่นิยมเพราะว่า คนที่จะซื้อเนี่ยก็จะต้องมาที่เมืองเท่านั้นนะครับมา มาที่เมืองแล้วคุยกับตัวนี้เท่านั้นถึงจะถึงจะมองเห็นของที่เราฝากขายได้แต่ว่าตัวทางซ้ายตัวทางซ้ายนี่คนลุมอยู่นี่เดี๋ยวกดตัวให้ดู นี่ชื่อนี่แบ็ค แบ็คเทเดอร์เหรอ เออผมอ่านออกเสียงผิดขออภัยนะเออตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตลาดฝากขายที่คนนิยมเพราะว่าไม่ว่าคุณจะไปที่ใดที่มีตัว เอ็น พี ซี ยืนอยู่บนโต๊ะเนี่ยของที่คุณลงไว้ในที่นี้ก็จะสามารถค้นหาได้ทุกที่นะครับทุกที่ที่มีตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้ยืนอยู่ในแผนที่นอกเมืองนะครับ เช่นทะเลทรายหรือเมืองสองนะครับเป็นต้นนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในหมวดของกระเป๋าก็กดเข้าคุยนะครับ เลือกนี่นะครับเลือกกระเป๋านะฮะมันจะมี เออมันจะมีเกาะมีดาบมีหมวกมีรองเท้านะดูชื่อก็ได้นะครับแล้วก็ไล่ลงมานะ จะมีนี่นะครับกระเป๋านะกดเข้าไป ก็จะมีคนขายอยู่นะครับ ก็ดูสี่ช่องนะเราไม่เอานะเราเน้นมาที่นี่เจ็ดช่องนะครับ เอ่อถูกที่สุดตอนนี้ก็คือ สองหมื่น ใช่ไหม เอ่อเมื่อตอนที่ผมถ่ายคลิปตอนแรกผมจำได้ว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ เจ็ดแปดพัน เนี่ยนานๆมาทีแล้วตอนนี้รู้สึกจะอัปเกรดราคาขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับมาดูตัวนี้ซิมีไหม ตัวนี้ไม่ค่อยมีนะครับต้องบอกไว้ก่อน แล้วก็ บางทีเนี่ยคนขายน้อยไม่มี ตอนนี้คิดว่าคนขายน้อยนะครับ คนขายน้อย เลยเห็นกระเป๋าน้อย ต้องรอสักเสาร์อาทิตย์เนี้ย ซึ่งวันนี้เป็นวันจันทร์เลยมาแล้วนะครับ คนก็ของก็อาจจะหลุดจากตลาดไปแล้วนะครับ ต้องรอเขาวางขายใหม่นะฮะ อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ราคาก็คงไม่ต่างกว่านี้นะครับ คงจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับ แนะนำให้เพื่อนที่ต้องการจะได้กระเป๋าเก็บตังค์นะครับ เก็บตังค์ หรือไม่ก็แลก quest พยายามขนของมาขายราคาหมื่นหนึ่งนะ ค่อยๆสะสมไปทีละใบทีละใบนะครับ แล้วเพื่อนก็จะมีเองนะครบนะครับ ทุกช่องนะครับ ช่องละเจ็ดใบก็ถือว่าบรรจุได้เยอะนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แนะนำทั้งช่องทางของกระเป๋าเท่านั้นเอง หนึ่งคือซื้อจาก เอ็น พี ซี นะครับ สองคือซื้อโดยการเติมเงินนะ เปิดกล่องนะครับ เปิดกล่อง ราคา สามพัน เพชรก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะ ประมาณนะ ผมไม่แน่ใจละ แล้วก็ ช่องทางสุดท้ายซึ่งเป็นช่องทางที่แนะนำคือสะสมตังค์ให้ได้สัก สองหมื่น นะครับ แล้วก็มาดูตลาดฝากขาย นะครับ ที่ Back Trader เนี่ยนะ อะไรเนี่ยนะ Trader เนี่ย แล้วก็ลองเรียกที่หัวข้อกระเป๋านะ แล้วก็ดูนะครับ จะมีคนเขาฝากขายไว้ แล้วก็ซื้อมาใช้นะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ แนะนำเรื่องกระเป๋านะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ